นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้มาคุยกันถึงเรื่องสมบัติผีครับ คือคนเนี่ยเมื่อตายไปแล้วนี่ก็เรียกว่าเป็นผีเพราะฉะนั้นผีมันก็มาจากคนเนี่ยแหละ เมื่อตายไปก็เหลือแต่เพียงดวงจิตหรือว่าดวงวิญญาณล่องลอย เมื่อดวงวิญญาณมีพลังงานมากก็สามารถทำให้คนสามารถมองเห็นหรือว่าสัมผัสได้ คนก็มักจะเรียกกันว่าถูกผีหลอก ผีหลายตนเจตนาหลอก แต่หลายตนก็ไม่ได้เจตนาจะหลอกเพียงแต่มาขอส่วนบุญ คนไม่เข้าใจ ก็มาบอกว่าผีหลอกเมื่อเข้าใจว่าผีหลอกบางรายถึงกับจับไข้หัวโกรนไปก็มี พลอยทำให้วิญญาณที่มาขอส่วนบุญก็พลอยได้บาปได้เวรได้กรรมหนักเข้าไปอีกแทนที่จะได้บุญ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องของผีใจดีตนหนึ่งนะครับผีตนเนี้ย สมัยเป็นคนมีชีวิตอยู่ในสมัยโบราณ แล้วคงจะหมดเวรหมดกรรมแล้วก็ต้องการไปเกิด ก็เลยพยายามหาทางติดต่อสื่อสารกับคนเพื่อจะยกสมบัติที่เฝ้ามานานให้มันจะได้หมดห่วง ไปผุดไปเกิดเสียที ในกองผิวทองชาวบ้านภูพานคำ ตำบลโนนทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู แกเปิดเผยบอกว่าเดิมเนี่ยตาอยู่บ้านห้วยเดือ อพยพโยกย้ายครอบครัวขึ้นมาอยู่บ้านภูคำเพราะว่ามีไร่สวนเรือกนาอยู่ทางห้วยสีเสียด ก็ใช้เวลาเดินทางมาไร่นานไกลมากเลย ก็เลยขยับขยายโยกย้ายครอบครัวขึ้นมาที่นี่โดยซื้อที่ดินปลูกบ้านอยู่ในหมู่บ้าน เดิมบ้านภูป่าภูพานคำเนี่ยเขามีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบ้านน้อยดงอีตุ้ม หรือว่าบ้านน้อยช้างอีตุ้มซึ่งตาก็ไม่เข้าใจที่มาที่ไปของชื่อและไม่รู้จักประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านเขาหรอก เพราะว่ามาอยู่ที่หลังเขา มาอยู่ที่นี่ได้ไม่นาน ก็เกิดฝัน ยายเขาฝันก่อนลองถามเขาดูที่ว่าเขาฝันไปยังไง เสร็จแล้วตากองแกก็ชี้ไปที่เมียตัวเองที่นั่งอยู่ข้างๆเมียตากองก็เล่าว่าคืนวันหนึ่งเกิดฝันแปลกๆฝันว่าตัวเองไปอาบน้ำที่ลำห้วยหลังบ้าน ลำห้วยนี้จะอยู่ท้ายไร่ขณะที่กำลังอาบน้ำอยู่ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ขึ้นมาจากน้ำ ยายกลัวก็เลยรีบขึ้นจากน้ำจะวิ่งกลับบ้าน เขาร้องเรียกแล้วก็ออกวิ่งตามขวักมือแล้วก็พูดบอกว่าอย่าเพิ่งไปจะเอาของดีให้ไม่ต้องกลัวหรอกฉันมีของดีจะให้ ลักษณะหน้าตาผู้หญิงคนนี้ก็ดีสวยมากด้วยรูปร่างผอมสูงผิวขาวสวยเหมือนกับลูกผู้ดีมีตระกูล หน้าตาก็เหมือนกับคนทั่วๆไปนี่แหละ แต่ยายกลับนึกกลัวไปเอง อาจจะเป็นเพราะว่าเขาโผล่มาจากใต้น้ำก็ได้ก็เลยกลัว ในฝันนั่นก็รีบขึ้นจากท่าน้ำขึ้นได้ก็วิ่งหนีทันที ยายไม่ฟังที่เขาเรียกกลับเพราะว่ากลัวมากได้แต่วิ่งหนีสุดชีวิต สะดุ้งตื่นขึ้นมาก็หอบเหนื่อยเหมือนกับวิ่งหนีอะไรมาจริงๆ ตื่นขึ้นก็เล่าให้ตาฟังบอกว่าฉันฝันแปลก แถมตื่นแล้วยังเหนื่อยเหมือนกับประสบพบเหตุการณ์แล้วก็ออกแรงวิ่งจริงๆยายนะฝันซ้ำๆซากๆอยู่แบบนี้หลายต่อหลายคืนฝันเห็นผู้หญิงคนนี้ทีไรก็เอาแต่วิ่งหนี บางครั้งฝันเห็นเขาอยู่ที่ไร่ของตัวเอง เขาก็ชี้บอกว่าให้มาขุดเอาของดีที่เขาจะให้ฝังอยู่ในบริเวณนี้ละ แต่ยายก็ไม่เคยเหลียวหลังกลับไปมองวิ่งลูกเดียว เมื่อเขาสื่อให้ยายไม่สำเร็จเขาก็หันไปสื่อกับตาแทน มาระยะหลังๆนี่เขาไปเข้าฝันตา ยายโยนลูกกลับไปที่ตากอง ตากองก็เล่าให้ฟังว่าตาน่ะเห็นยายเขาฝันแปลกแล้วก็วิ่งหนี ทำให้ตาเริ่มสงสัย สารภาพจากใจจริงว่าแรกๆตาก็ไม่ค่อยเชื่อความฝันของยายเขาเท่าไหร่นักหรอก เมื่อไปถึงที่ท้ายไร่ก็เลย พูดเหมือนบนว่าเจ้าที่เจ้าทาง ที่ต้องการจะเมตตาปราณีลูกหลานจริงๆ ก็ขอให้มาเข้าฝันตาดีกว่าจะได้รู้ว่าอยากจะได้อะไรต้องการอะไร หาให้ได้ก็จะหาให้ไม่ต้องไปเข้าฝันยายเขาหรอกเพราะว่าเขากลัว หลังจากนั้นมาตาก็เริ่มฝันแปลกๆเหมือนยาย แต่ตาไม่กลัวนั่งพูดนั่งคุยกับเขาจนกระทั่งรู้ชื่อแล้วก็สาเหตุการตายของเขา ผู้หญิงคนนี้ก็มาบอกกับตาว่าเธอเกิดเมื่อหลายร้อยปีก่อนแล้วชื่ออีตุ้ม เธอบอกว่าเธอตายเพราะว่าช้างตกมันฆ่าเธอขณะที่เธอเอามาลงไปอาบน้ำ เสร็จแล้วอีกหลายวันต่อมาก็ฝันอีกว่าผีนางตุ้มมาบอกว่าให้ตามาขุดเอาสมบัติ เธอจะมอบให้ตาไว้เป็นสมบัติอันเนี้ย เป็นสมบัติของเธอเอง เธอไปไหนไม่ได้เพราะเฝ้าแต่ห่วงสมบัติ เธอบอกว่าเธอตายแบบไม่รู้ตัววิญญาณเธอก็เลยหลงทางไม่รู้จะไปทางไหนดี รู้แต่ว่ามีเรือนชานบ้านช่องและทรัพย์สมบัติอยู่ที่นี่ก็จะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป เวลาเนี้ยเธอเบื่อที่จะเฝ้าสมบัติเสียแล้ว เพราะลูกผัวก็ต่างตายไปแล้วก็ไปเกิดใหม่หลายภพหลายชาติแล้ว เธอไม่ต้องการให้สมบัติเหล่านี้มันเป็นบ่วงห่วงพันธนาการเธออีกต่อไป สิ่งที่เธอจะให้น่ะเป็นของมีค่าในสมัยนั้น มีเงินเบี้ยแล้วก็เครื่องมือทำมาหากินหลายอย่าง นอกจากนั้นยังมีค้องทองคำ เธอบอกว่าขอสมบัติที่เธอฝังไว้อยู่ในที่ดินตานี่แหละแต่ไม่ได้บอกว่าอยู่จุดไหน บอกแต่เพียงว่าให้ไปขุดเอามาเก็บไว้เธอยกให้แล้วให้แต่งขันห้ายกเอา ขอเอาในวันขึ้นข้างขึ้น15 ค่ำแล้วก็จะเห็นเอง ตื่นขึ้นมาตาก็งงแต่ก็ปฏิบัติตามคำแนะนำนะ รอจนถึงวันขึ้น15ค่ำใจจดใจจ่อ พอถึงวันพระข้างขึ้น15ค่ำ ตาก็เตรียมดอกไม้ธูปเทียนอย่างละ5คู่เอาไว้ ตกกลางคืนประมาณ3 ทุ่มตาก็เดินไปที่หลังบ้าน แล้วก็ยกขันห้าบอกกล่าวแม่นางตุ้ม บอกว่าลูกหลานได้มายกขันห้ามาขออนุญาตขุดสมบัติที่แม่นางตุ้มมอบให้ อีก 2-3 วันจะให้รถไถมาไถที่ดินหลังบ้าน เพื่อที่จะปลูกอ้อย หากพบสมบัติที่แม่นางตุ้มเคยบอกไว้ลูกหลานก็จะขออนุญาตนำกลับไปบ้านเพื่อเก็บรักษาไว้ดูไว้บูชา เพราะว่าสิ่งที่แม่นางตุ้มให้มาลูกหลานถือว่าเป็นสิ่งดีเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีค่า มีราคาที่ควรแก่การเก็บรักษาเพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่ตัวลูกหลานและครอบครัว พอตาพูดจบสายลมไม่รู้ว่ามาจากไหนมันพัดหวีดหวิวมาจนต้นไม้ลู่เอ็นเป็นทางมาเลย คนที่ว่าจิตแข็งอย่างตายังหนาวเลยเย็นเยือกจับขั้วหัวใจเลย ดูเหมือนลมมันจะพัดวนอยู่รอบๆตาประมาณ 10-15 นาที หมาในหมู่บ้านมันก็โก่งคอหอนแล้วก็หันหน้ามาทางบ้านตา แม้แต่หมาของตาเองมันก็ไม่เว้นมันหอนประสานเสียงกันระงมหน้าขนหัวลุกเหลือเกิน เมื่อเสร็จพิธีตาก็ยกขันห้าเดินกลับเข้าบ้าน สักพักหมาที่หอนอยู่ตะกี้นี้ก็กลับเงียบเป็นปลิดทิ้ง น่าแปลกไหมล่ะ ตากองเล่าต่อไปอีกว่าหลังจากนั้นก็ลืมเรื่องสมบัติที่แม่นางตุ้มให้ไปเลย คิดว่าผีปู่ย่าตายายมาเข้าฝันหลอกหลอนลูกหลานมากกว่า แต่แล้ววันหนึ่งตาได้จ้างรถไถมาไถที่ทางเพื่อที่จะปลูกพืชไร่และพืชสวน ผานไถรถก็ไปขุดถูกวัตถุบางอย่าง คนขับรถไถเขาร้องบอกว่าที่ของตานี่มันมีก้อนหินนี่ แล้วเขาก็จอดรถแล้ววิ่งกลับมาดูตรงจุดที่บอกว่ามีก้อนหิน ตาก็เข้าไปดูกลับกลายเป็นปากไหตารู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรก็เลยบอกให้คนขับรถไถเว้นตรงที่พบไหไว้ พอตกเย็นรถไถกลับไปแล้วตาก็เลยไปขุดดู ขุดลึกลงไปประมาณสัก1 ศอกก็ได้ไหใบที่แตกมาทั้งใบ เหตุที่ไหแตกก็เพราะใบมีดรถไถมันปาดไปถูกปากไหเข้าพอดี ในไหนี่เต็มไปด้วยเงินเบี้ยเงินหอยเกือบเต็มไห แล้วก็มีแท่งทรงกระบอกลักษณะคล้ายๆปลอกเหล็ก แต่ว่าตาเข้าใจว่าเป็นตะกรุดมากกว่า ในจุดเดียวกันยังได้พบค้องโบราณอยู่หนึ่งใบซึ่งดูจะมีค่าที่สุดที่ตาขุดได้ จุดที่ขุดก็ไม่ได้ลึกอะไรเพียงแค่1 ฟุตก็พบไหสมบัติโบราณแล้ว ตาก็ขุดไปขนลุกไปรู้สึกว่ามีสัมผัสอะไรบางอย่างส่งมาถึง ตาก็เลยต้องรีบหาธูปพร้อมขันห้าซึ่งประกอบพร้อมด้วยดอกไม้ธูปเทียนอย่างละ5 คู่ใส่พานมา ขอสมาลาโทษ พร้อมทั้งขออนุญาตนำสมบัติเหล่านี้มาไว้ที่เรือนด้วย ตาก็เลยให้ลูกหลานมาช่วยขุดอีกขุดลึกลงไปห่างจากไหเงินโบราณไปทางทิศเหนือ1 เมตร ก็ไปเจอขวานโบราณขุดไปทางทิศตะวันออกก็ไปเจอเสียมโบราณ ขุดไปทางทิศตะวันตกไปเจอศพไถ ขุดไปทางทิศใต้ก็พบมีดผ่าหมากแบบโบราณ ขุดไปอีกก็พบไหบ้างครกบ้างบางใบก็ถูกจอบถูกเสียมตาแตกไปแล้ว ตาขุดได้สมบัติโบราณแม่นางตุ้มได้เยอะมากได้เป็นเข่งเลย ข่าวการขุดพบสมบัติโบราณของตาเนี่ยดังไปไวมากโดยเฉพาะพวกเล่นของเก่าไม่รู้มันไปได้ข่าวมาจากไหน มาอ้างว่าเป็นด็อกเตอร์มาจากที่นั่นที่นี่บ้างแล้วก็มาหลอกลวงตา ว่าจะเอาไปเข้า หลกเข้าแลบอะไรไม่รู้วิเคราะห์ออกมาว่าเป็นของเก่าแก่สมัยไหนมีอายุกี่ปี ตาก็หลงเชื่อเพราะเขาหน้าตาดีพูดจาดีเหมือนคนมีความรู้ เขาขอยืมไปตั้งหลายชิ้น บอกตาว่าเมื่อวิเคราะห์ออกมาแล้วจะเอามาคืนตา นี่ก็ผ่านไปเป็นปีแล้วไม่เคยโผล่มาเห็นหน้าเลยไม่รู้มันไปวิเคราะห์ที่ไหน ผลแลบที่อ้างก็เลยไม่รู้เป็นยังไงป่านนี้เอาของตาไปขายกินซะแล้วก็ไม่รู้ ที่บอกยืมก็กลายเป็นยืมนิรันดรนะแต่ตาก็ไม่โกรธเขาหรอกอภัยให้เขาแล้วก็ทำอย่างไรก็จะได้อย่างนั้นแหละตาเขาว่างั้น ตอนที่ตาได้สมบัติโบราณมาลูกหลานตาก็มาขอตาตาก็ไม่ยอมให้ให้แต่ชิ้นเล็กๆเช่นตะกรุดแล้วก็เงินเบี้ยเงินหอยคนละชิ้นสองชิ้นเท่านั้น และตาก็ได้จุดธูปบอกกล่าวเจ้าของเดิมเขาว่าให้ลูกหลานเอาไปบูชา อย่าได้โกรธเคืองลูกหลานเลยเขาจะได้มีสมบัติบรรพบุรุษไว้บูชาเป็นสิริมงคลบ้าง หลังจากได้สมบัติคนโบราณมาครอบครองแล้วตาก็ฝันอีก ฝันว่าแม่นางตุ้มเจ้าของสมบัติมาบอกว่าสมบัติมีพอใช้ได้อยู่หรอก ลูกหลานอยากจะได้ไปบูชาก็เอาไปไม่หวงห้ามหรอกขอให้ทำบุญให้บ้างเท่านั้น ที่แต่งขันห้าขออนุญาตก่อนนั่นน่ะอันนั้นน่ะทำถูกต้องแล้ว ตะกองแกก็เล่าต่อไปอีกว่าทีแรกตาก็นึกว่าแม่นางตุ้มจะมอบสมบัติโบราณให้เท่าที่ได้มาในครั้งแรกนี้ มีวันหนึ่งตาไปขุดที่หลังบ้านห่างออกไปประมาณ10 เมตรใช้จอบขุด ได้ยินเสียงจอบกระทบวัตถุของแข็งอย่างหนึ่งมันไม่ใช่หินน่ะเสียงครั้ง พอขุดดูรอบๆถึงได้รู้ว่าเป็นไหดินเล็กๆสมัยโบราณ แต่มันถูกคมจอบจนแตกเป็นเสี่ยงๆชนิดเรียกว่าไม่สามารถประกอบให้ติดกันได้แล้ว ในที่เดียวกันตาก็ได้ขุดพบครกโบราณเล็กๆใบหนึ่งรูปทรงไม่สวยหรอก พบไหพบแจกันอีกหลายใบ ที่พวกด็อกเตอร์เขาเอาไปแหละ ตาเอาเข้าไปเก็บไว้ในบ้าน บังเอิญวันนั้นมีหลานเล็กๆมานอนค้างที่บ้านด้วย ปรากฏว่าหลานไม่หลับไม่นอนเอาแต่ร้องไห้อยู่เยตาก็นึกสงสัยแล้วในที่สุดก็นึกได้ว่า ได้นำสมบัติแม่นางตุ้มเข้ามาในบ้านโดยยังไม่ได้จุดธูปบอกกล่าว ตาก็เลยหยิบธูปแล้วก็เดินออกมาบอกกล่าวนอกบ้านขอโทษขออภัยว่าลูกหลานลืมบอกกล่าว ขออย่าให้มารบกวนหลานเลย พอบอกกล่าวเสร็จก็ปักธูปลงดินแล้วเดินเข้าบ้าน ปรากฏว่าหลานที่ร้องไห้มานับชั่วโมงนี่เงียบเป็นปลิดทิ้งและไม่มีร้องโยเยอีกเลย เป็นที่น่าแปลกใจเหมือนกันยายก็ถามตาเหมือนกับจะรู้กันว่าจุดธูปแล้วใช่ไหมตา ตาก็พยักหน้าหลังจากนั้นหลานก็หลับสนิททั้งคืนโดยไม่มีอะไรมารบกวนให้ตื่นกลางดึกอีกเลยครับ มีรถไอศครีมหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกรถไอติมเนี่ย นะครับมีอยู่คันหนึ่ง คันนี้มีอะไรไม่รู้มันแปลกๆอยู่ แต่ก็ยังไม่รู้แน่ว่ามันเป็นอะไรกันแน่ มันเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในรถคันนี้ ในเวียงเนี่ยเป็นคนถีบมันตระเวนขายไปทั่ว มันก็เหมือนเพื่อนของเขาอะไปไหนไปด้วย มันก็ทำให้เขาได้เงิน แต่ว่าเขารู้สึกไม่ไว้วางใจมันเลยเถ้าแก่ ครับรถคันนี้มันมีอะไรอยู่เปล่าครับ เขาพยายามถามเถ้าแก่เจ้าของโรงงานทำไอศกรีม แต่ว่าเถ้าแก่ก็หัวเราะหรือเป็นบ้าอะไรไปว่าไอ้เวียง ถามอะไรอย่างนั้น รถมันจะมีอะไรมันก็เป็นรถอะสิถีบมันไปเถอะมันไม่กัดหรือหรอก มันไม่ใช่อย่างนั้นนะเถ้าแก่ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วมายังไง ผมกลัวมันจะไม่ใช่รถธรรมดา <laughs> ไม่ใช่รถธรรมดามันรถเหาะหรือยังไงไอ้เวียง จะเวียงสายหน้าเถ้าแก่ก็ไม่ยอมเข้าใจ ที่ผมว่ามันไม่ธรรมดาไม่ใช่ว่ามันเหาะได้อะครับ แต่ว่ามันเป็นรถที่ทำให้หมาหอน เถ้าแก่ได้ยินก็ถึงกับขมวดคิ้วหัวเราะไม่ออกเลย ทำสีหน้าแปลกใจ มันเป็นยังไงแล้วไอ้เวียงหมามันหอนยังไง เวียงเห็นความสนใจของเถ้าแก่ก็เล่าให้เขาฟังอย่างที่เขาเจออยู่บ่อยๆว่าเวลาถีบรถไปขายไอศครีมกะทิสดของเถ้าแก่เนี่ยผมขี่เขาไปขายในหมู่บ้านบัวทองทีไรนะ ผ่านหน้าบ้านเดี่ยวหลังหนึ่งที่เขาเลี้ยงหมาเอาไว้3 ตัว ผ่านทีไรหมาบ้านนั้นมันจะต้องพากันส่งเสียงเห่าหอนทุกทีเลยเถ้าแก่ไม่ว่าไปตอนไหนมันเป็นต้องเห่าหอนโหยหวนจนผมขนลุกขนชันหนาวไปหมดเลย แถวซอยอะไรหมู่บ้านนี่รู้จักดีซอยอะไร ซอย9นะครับซอย9อ่ะ โอ้สงสัยหมามันจะชอบเสียงกระดิ่งที่ลือสั่นแก๊งแก๊งเนี่ยร้องขายอะไร หรือปล่อยการไปคิดมากเดี๋ยวก็เครียดความดันขึ้นเปล่าๆจะเวียงสายหน้า มันไม่ใช่อย่างนั้นนะเถ้าแก่ ผมไม่ได้สั่นกระดิ่งเนี่ยมันก็หอนผมแอบไปเงียบๆมันก็หอนจนได้อะมันแปลกไหมล่ะครับไม่แปลกอ่ะอ้าวทำไมล่ะครับจะไปแปลกอะไร หมามันนะหูดีอยู่แล้ว มันได้ยินเสียงที่หรือไม่ได้ยินรถคันนี้อาจจะมีเสียงอะไรสักอย่างที่ทำให้มันต้องหอน แต่ผมกลัวมันจะไม่ใช่เสียงอะสิครับ อ้าวไม่ใช่เสียงแล้วจะเป็นอะไร เจ้าเวียงมองรถไอศครีมที่อยู่ข้างๆตัวตอนนั้นเย็นแล้วเขาเพิ่งจะเอารถมาคืนเถ้าแก่ ผมว่าไม่ใช่เสียงอะแต่มันเป็นผีอะครับเถ้าแก่ตกใจสะดุ้งโหยงเยอะ ผีอะไรหรือพูดอะไร จริงๆนะเถ้าแก่หมามันหอนเพราะมันเห็นผีอะผมว่าไอ้รถคันนี้มันต้องมีผีสิงแง่ๆเลย ทำไมหรือพูดอย่างนี้วะ ก็หมามันหอนอะมันคงเห็นผีหรืออย่าพูดอย่างนี้นะมันไม่ดีนะของทำมาหากิน พูดอย่างนี้ไม่เป็นมงคลเอาอย่างนี้อย่าไปสนใจมันมันจะหอนจะเห่าก็เรื่องของมัน แต่เรื่องของลือก็คือขายไอติมขายไปได้เงินมาลือก็มีเงินใช้ เถ้าแก่เดินหนีเข้าโรงงานไปเลย เจ้าเวียงมองตามหลังเถ้าแก่แล้วก็หันกลับมามองรถไอติมข้างตัวมันก็จริงอย่างที่เถ้าแก่ว่านะมันจะยังไงก็ช่าง ขอเพียงขายของได้ก็จะมีเงินใช้สบายมือผีสิงไม่สิงก็ไม่เห็นแปลก บ่ายวันนี้ เขาก็มาทางซอย9อีกผ่านหน้าบ้านเดี่ยวหลังนั้นทีนี้เวียงไม่ยอมสั่นกระดิ่ง ขี่มาเงียบๆแต่พอถึงหน้าบ้านนั้นเขาก็สะดุ้งเพราะหมาสามตัวมันพร้อมใจกันส่งเสียงเห่าหอนกันอย่างโหยหวน เขาก็นึกโมโหมันก็เลยจอดรถหยุดมองดูมันเอ๊ะมันจะเอายังไง พวกมันทั้งสามก็พากันส่งเสียงกันเป็นการใหญ่ เขานั่งอยู่บนอานรถมองมันอย่างจ้องเป๋งเลยหมายใจจะให้มันกลัวจะได้หยุด แต่มันไม่ใช่อย่างที่เขาคิดอ่ะมันก็ยิ่งเห่ากันใหญ่ จะเป็นบ้าแล้ววะหอนทำไมเขาตวาดไปเสียงเกรี้ยวกราดในบ้านไม่มีคนอยู่มีแต่หมาไม่มีใครออกมาดูเขา เจ้าไอ้หมาได้ยำ หอนแต่รถกูรถคนอื่นไม่ไปหอนมาละเดี๋ยวเอายาเบื่อให้แดกซะนี่ ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรหมามันไม่ใส่ใจมันเอาแต่ส่งเสียงเห่าหอนอยู่อย่างเดียว แล้วมันก็พากันมองมายัง รถไอศกรีมของเขาไม่วางตา คนบ้านใกล้ๆเมื่อได้ยินเสียงเขาตวาดหมา ก็พากันออกมาเมียงเมียงมองมองเขาเห็นเข้าก็เลยออกรถพละจากมาบ่นพึมพำอยู่คนเดียวแช่งด่าไอ้หมาสามตัวนะขอให้มันโดนใครสักคนเอามีดฟันปากเพราะปากมันอยู่ไม่สุข เขาหงุดหงิดจนเย็นขายของไม่ได้เลยไม่มีใครซื้อ เด็กๆก็พากันมองเฉยไม่มีใครเรียกจอดให้ล่อตาล่อใจยังไงเด็กก็ยังไม่สนใจ เอ๊ะวันนี้มันเป็นบ้าอะไรของมันวะ เหลือบานเลย ดวงตะวันต่ำลงทุกทีแย่แล้ววันนี้ขายได้แค่ช่วงเช้าถึงเที่ยง พอบ่ายผ่านหน้าบ้านหมาหอนแล้วทีนี้ขายไม่ได้อีกเลยแม้แต่ถ้วยเดียว มันเป็นเพราะอะไรของมันวะเพราะไอ้รถคันนี้หรือเปล่า แต่ทุกวันทำไมขายได้แล้ววันนี้มันเกิดบ้าอะไรของมันขึ้นมา เขาบ่นแล้วก็สั่นกระดิ่งเรียกลูกค้าก็ไม่มีใครมอง หันดวงตะวันก็เย็นมากแล้วคงจะต้องกลับเอารถไปคืนเถ้าแก่ เสร็จแล้วก็มีเสียงจะรีบกลับไปไหนละจ๊ะ เขาสะดุ้งโหยงแล้วเหลียวมองเลิกหลักเลิกหลักข้างหน้าข้างหลังก็ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆมีแต่เดินกันอยู่ห่างๆเดินกันไปเดินกันมาซื้อไอ้โน่นไอ้นี่กับข้าวไก่ย่างส้มตำ แถวนี้เป็นตลาดในหมู่บ้านคนกำลังจอแจเลยทีเดียวเด็กๆก็เยอะผ่านไปผ่านมา ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆแล้วเสียงใครอ่ะหูฝาดนี่ว่าเขาสรุปแล้วก็ออกรถแต่มันแปลก ออกแรงถีบแต่รถไม่ขยับเลย หันไปมองข้างหลังก็ไม่มีอะไรใครมาฉุดก็ไม่มี ก้มมองดูล้อมันติดอะไรหรือเปล่าก็ไม่เห็นมี เบรกค้างหรือเปล่าพึมพำแล้วก็มอง ก็ไม่มีอะไรก็ลงไปแล้วออกแรงเข็น เข็นก็เข็นไม่ไปจะเวียงสายหน้ามันเป็นบ้าอะไรของมันไอ้รถคันนี้ เขาด่าในใจแล้วก็ออกแรงเข็นสุดแรงเกิดแต่มันไม่ขยับเขยื้อนเลย อย่าด่าได้ไหม เป็นเสียงคล้ายๆเสียงผู้หญิงดังขึ้นมาอีกแล้ว คราวนี้เชื่อว่าหูไม่ฝาด มันน่าจะดังอยู่ตรงที่เขายืนดังจากถังไอศครีมดังมาจากในถังบ้าแล้วใครจะเข้าไปอยู่ในถัง เขาด่าตัวเองคิดเรื่อยเปื่อยไปได้นะเวียงเอ้ยใครรู้เขาจะหัวเราะเอา ช่วยฉันด้วย เอาอีกแล้วเสียงผู้หญิงหันซ้ายหันขวา ใครอ่ะ ไม่มีคำตอบ มันเงียบกริบเลยทำให้เขาขึ้นไปนั่งคร่อมบนอานแล้วก็ออกแรงถีบรถ ก็ปรากฏว่ารถขยับออกจากที่ทำให้เขาแปลกใจก้มมองดูล้อของมันหันมามองข้างหลังเขาก็ไม่รู้จริงๆว่ามันติดอะไรอยู่ตั้งนาน เวียงเอารถไปคืนเถ้าแก่เขาส่ายหัวกับเถ้าแก่ที่มองเขาอยู่หน้าโรงไอศครีมแล้วก็บ่นให้ฟังว่าเจออะไรบ้างวันนี้ ตั้งแต่บ่ายขายไม่ได้เลยสักถ้วยยังอ่ะ มันเรื่องอะไรกันล่ะ ตอนผ่านหน้าบ้านเดี่ยวหลังนั้นน่ะ หมามันหอนฉันก็เลยด่าหมา เสร็จแล้วไม่มีลูกค้าซื้อไอติมเลยไปจอดหน้าตลาดก็ไม่มีคนซื้อทำไมเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้ตอนจะกลับมานี่ก็มีอะไรแปลกๆได้ยินเสียงผู้หญิงพูดอยู่ที่รถนี่แหละ ช่วยฉันด้วยมองหาก็ไม่เห็นใครแถมจะกลับมานี่รถไม่รู้ติดอะไรถีบก็ไม่ขยับเข็นก็ไม่ขยื่น กว่าจะมาได้โอ้ยตั้งนาน เฒ่าแก่ฟังจบก็ส่ายหน้า อะไรจะขนาดนั่นวะ ที่เล่ามาเรื่องจริงนะเฒ่าแก่ ถ้าทางเฒ่าแก่ไม่เชื่อเวียงก็เลยไม่พูดต่อเขากลับบ้านอย่างอ่อนล้ากินข้าวกับแม่แล้วก็เล่าให้แม่ฟัง มันคงจะมีอะไรอย่างเองว่า ไม่งั้นหมามันไม่หอน รถคันนี้ก่อนโน้นใครขายอยู่ก็ไม่รู้ ลองไปถามไอ้พวกที่มันขายอยู่ก่อนดูสิบางทีจะรู้เรื่องอะไรมั่ง เขาก็พยักหน้ารับปากว่าจะไปค้นหาความจริง คืนนั้นเขานอนหลับฝันว่ามีผู้หญิงหน้าเศร้าคนหนึ่งมาร้องห่มร้องไห้ขอให้เขาช่วย เสียงของเธอมันเหมือนกับเสียงที่ได้ยินในตอนเย็นก็ทำให้เขางงมาก ไปช่วยฉันด้วย ฉันอยู่ที่กองขยะหลังหมู่บ้านที่หมาหอนช่วยฉันด้วยนะฉันอยากกลับบ้าน เวียงนะสะดุ้งตื่นจำคำพูดของผู้หญิงคนนั้นได้แล้วก็รู้ว่ากองขยะอยู่ตรงไหนเขาก็ถีบรถวิ่งผ่านอยู่ทุกวันเนี่ย พอเช้าเขาก็สอบถามเพื่อนๆที่ขายไอศกรีมก่อนเขา คนหนึ่งก็รู้ว่ารถที่เขาขี่ขายอยู่ทุกวันก่อนนั้นน่ะคนชื่อประสงค์เนี่ยเคยใช้ ตอนนี้มันไปแล้วมันคงจะไปอยู่กับเมียมันนั่นแหละ เมียมันหายไปมันไปตามหาเมียคงจะเจอกันแล้วละป่านนี้คงจะมีความสุขกันไปแล้ว เมียมันหน้าตาดีผู้ชายชอบกันเยอะ อยู่บ้านเช่าก็ชอบเล่นหูเล่นตากับพวกหนุ่มๆไอ้สงนี่มันหึงเมียมากทะเลาะกันบ่อย เมียมันเบื่อไอ้สงเลยหนีไปตั้งหลายหนมันก็ต้องไปง้อกลับมา อย่างว่าแล้วผู้หญิงสวยๆมักจะเล่นตัวชอบไปผู้ชายงอนง้อเอาใจ นางอารีนะมันก็เหมือนกันไอ้สงเนี่ยแทบจะกราบจะกรานเลยทีเดียวละ มันเคยเล่าให้ข้าฟังเอะอะอะไรก็หนีกลับบ้านบ้านมันอยู่ทางเหนือนู่นเป็นคนเหนือดูเหมือนจะเป็นจังหวัดพะเยาอะไรนี่แหละถ้าข้าจำไม่ผิด เวียงก็ถือโอกาสเล่าความแปลกประหลาดของรถขายไอศครีม ที่หมาเห็นแล้วหอนให้พี่สวัสดิ์ฟัง มันก็แปลกดีแต่ไม่เคยได้ยินไอ้สงมันเล่าเรื่องนี้เลยนะ ผมไม่ชอบเลยอภิวัตร วันนี้ก็ไม่ผ่านซอย9แล้วต้องหลีกเลี่ยงไม่งั้นทำให้อารมณ์เสียทุกทีขายของไม่ได้ด้วย แต่ว่าเขาไม่ได้เล่าเรื่องความฝันที่เขาฝันเมื่อคืนนี้ เขาผ่านไปทางกองขยะหลังหมู่บ้านพอถึงตรงนั้นเขาก็นึกถึงความฝันขึ้นมาได้เขาก็กวาดตามองไม่เห็นมีอะไรที่ผิดแปลก ไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยมันเงียบจริงๆ เป็นยามบ่ายที่น่ากลัวทั้งที่ไม่ใช่เวลากลางคืน หมาสักตัวก็ไม่มี มีเขาคนเดียวเท่านั้นรอบๆนั้นก็เป็นป่าสูงที่กว้างๆเต็มไปด้วยกองขยะ ช่วยฉันด้วยฉันอยู่นี่เสียงผู้หญิงดังขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยเขาขนลุกสู้เหลียวหน้าเหลียวหลังลอกแลกลอกแลกมองหาต้นเสียงแต่ไม่มีใครสักคน แต่ว่าเขาจำเสียงนั้นได้เป็นเสียงที่ดังเมื่อวานนี้แหละ เสร็จแล้วอยู่ๆเขาก็มองเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่หลังกองขยะกองใหญ่ควักมืออยู่หย่อยๆ เขาตกใจ ผู้หญิงหน้าตาดีซะด้วยแล้วทำไมไปอยู่ในกองขยะอย่างนั้น เขาก็มองหล่อนอยู่ แต่แล้วจู่ๆหล่อนก็หายไปเขาไม่แน่ใจว่าหล่อนหายไปไหนแต่คิดว่าหล่อนจะต้องมีเรื่องให้เขาช่วยเหลืออย่างแน่นอน เข้าไปดูซะหน่อยจอดรถแล้วก็แวะเข้าไปมองหายังไม่เห็น มีแต่กลิ่นเหม็นแทบสำลักเสร็จแล้วก็ต้องตะลึงเมื่อเห็นกับร่างหนึ่งเหยียดยาวอยู่เสื้อผ้าชุดเดียวกับผู้หญิงที่เห็นในฝันนั่นแหละแต่สิ่งที่เขาเห็นตรงนี้มันไม่ใช่คนเป็นๆร่างนั้นกำลังขึ้นอืดส่งกลิ่นที่ทำให้เขาถอยหลังกรูดแล้วก็หันหลังวิ่งไปที่รถไอศกรีมปั่นอย่างเร็วเดินเข้าไปในหมู่บ้านปากก็ร้องตะโกนไปด้วย ศพเร็วศพอยู่ที่กองขยะไปดูศพใครไม่รู้อยู่ที่กองขยะนะพักเดียวเท่านั้นบริเวณกองขยะก็เต็มไปด้วยชาวบ้านที่ไปดูศพหญิงสาวที่นอนขึ้นอืดแมงวันตอมกันหึง เวียงตั้งสติได้แล้วเขาจำชุดที่ผู้หญิงตายสวมได้ชุดเดียวกับผู้หญิงที่เข้าฝันนะบอกเข้าไปช่วยที่กองขยะก็ทำให้เขาขนลุกสู้นึกถึงเสียงที่ได้ยินคงจะเป็นผีผู้หญิงคนนี้แหละ ปรากฏว่าคนตายเป็นเมียนายประสงค์ พี่สวัสดิ์จำได้ตำรวจสงสัยว่าฆาตกรคือนายประสงค์ก็เลยไปตามจับตัวมาได้ เขาก็สารภาพว่าฆ่าเมียเพราะหึงหวงบีบคอแน่นิ่งแล้วก็เอาใส่รถไอศครีมมาทิ้งที่กองขยะแล้วก็เผ่นหนีไป เวียงก็เลยได้รู้ว่ารถที่เขาถีบขายไอศครีมน่ะเป็นรถผีสิงหมามันถึงได้หอนกันโหยหวน ทีนี้เขาไม่ยอมแตะต้องรถคันนี้อีกเลยครับ